สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสามสิบสาม นะคะ สี่สามสาม ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปเลยค่ะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจะไลน์มาสั่งแอดเป็นไลน์ ไอ ดี นี้เท่านั้นนะคะ เป็นตัวแอดค่ะ มีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ วี ไอ พี เอ วิภานะคะงานตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะ แบบกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักมาก แต่ว่าเคยมาแล้ว เคยมาแล้วแต่ครั้งนั้นจะเป็นไซส์เล็ก จะเป็นไซส์แค่ สี่สิบ ทีนี้ลูกค้าบอกว่าแม่อก สี่สิบสอง แม่อก สี่สิบเอ็ด มันใส่ไม่ได้ มันใส่แล้วมันคับ วันนี้ทำ สี่สิบสี่ มาให้ค่ะ คลิปนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวๆไซส์เล็กนะ อย่าเพิ่งน้อยใจไปค่ะ น้ำส้มเป็นตัวแทนนะคะ อกจริงแค่ สามสิบสาม ก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ในการรีวิวอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ เป็นไซส์ใหญ่มาค่ะ อกจริงเนี่ยตั้งแต่ตัวเท่าส้มเลยค่ะ สามสิบสาม เนี่ย ไปจนถึงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสามไม่เกิน สี่สิบสอง สิบสอง ครึ่งแล้วกันนะคะ ใส่ตัวนี้ได้ค่ะ ใส่ตัวนี้ได้นะคะ น้ำส้มก็อกแค่ สามสิบสาม เหมือนกันนะ ก็ใส่ สี่สิบสี่ เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเอาใจสาวๆแทบจะทุกไซส์เลยครอบคลุมค่ะ ตั้งแต่แบบ สามสิบสาม จนถึง สี่สิบสอง ใส่ตัวนี้ได้ค่ะ เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะ วันนี้มีเป็นไซส์ สี่สิบสี่ มาค่ะ วันนี้มาเป็นไซส์ สี่สิบสี่ นะคะ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือรวมค่าค่าเก็บไปเอ่อค่าเก็บค่าขนส่งไปแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไหนเก็บปลายทางเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บปลายทางเนี่ยสั่ง สอง ตัว สาม ตัวขึ้นไปค่าส่งเก็บปลายทางคุ้มค่ะ เพราะว่าตัวที่สองเราบวก สิบ บาท ตัวที่สามเราบวก สิบ บาทเนาะในห่อเดียวกันนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูรูปแบบของงานบ้าง ตัวนี้ค่ะน่ารักมากตรงแขนเขานี่แหละนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแขนสั้นก็ต้อนรับหน้าร้อนแล้วล่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานคอกลมค่ะ ก็คือคอตัวนี้จะเป็นคอกลมแบบกลมเลยนะคะ จะสังเกตได้เป็นกลมแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าด้านหลัง เดี๋ยวนะ ด้านหลังค่ะก็คือจะมีกระดุมคอให้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าเออทำพงทำผมมาใดเนาะไม่อยากให้ผมยุ่งก็ปลดกระดุมคอค่ะ แล้วก็สวมหัวได้นะคะ แต่น้ำส้มเองก็อ่ะมันมันก็ยืดมันก็ได้อยู่นะ ก็สวมลงมาเลยเหมือนกันค่ะอ่ะตัวนี้นะคะสำหรับงานตัวนี้นะคะ คอที่ว่าจะเป็นคอกลมเนี่ยเขาจะมีงาน แต่งเทปลูกไม้ให้รอบคอเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นเทปลูกไม้เก็บรายละเอียดงานให้รอบคอ มันใส่แล้วมันก็คือจะมีความแบบกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้ มันก็คือจะไม่ได้ดูเรียบๆเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆค่ะ แต่ว่าเวลาใส่ไปในตัวแล้วมันก็เห็นน่ารักอยู่นะอ่ะอันนี้นะคะจะเป็นงานเทปลูกไม้ค่ะ รอบคอเลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็คือจะมีกระดุมคอให้เนาะ เจาะหยดน้ำให้แบบนี้ค่ะนี่นะคะสำหรับเนื้อผ้างานตัวนี้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยด้านนอกอ่ะด้านหน้าด้านนอกค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานลูกไม้เป็นลูกไม้แฟชั่น แล้วก็เป็นเนื้อคอตตอนนะคะ เนื้อคอตตอนก็คือจะเป็นเนื้อนี้ใส่สบายไม่แข็งไม่คันนะคะ จะเป็นงานแฟชั่นเนาะอ่ะก็จะได้เป็นลายนี้นะคะ เวลาใส่จะเห็นเป็นว่าเต็มตัวเลยแบบนี้ ทีนี้ในเรื่องของลายค่ะ ลายตรงตัวเสื้อเนี่ยจะได้คล้ายๆเป็นลายน้องดาวกระจายแบบนี้นะคะ ไม่เรียกว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าลายอะไรอ่ะเรียกว่าลายดาวกระจายแล้วกันจะเป็นลายแบบนี้ค่ะ และก็ตรงขอบขอบด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือจะมีการเดินเทปลูกไม้เล่นลายให้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะเป็นลายคู่กันเดินเทปลูกไม้สองเส้นคู่กันทางด้านข้าง แบบนี้ฝั่งนี้สองเส้นแล้วก็ฝั่งนี้สองเส้นลายก็คือจะเป็นลายนี้ แต่ว่าตรงตัวแบบว่าเต็มเต็มตัวเนาะจะได้เป็นลายน้องดาวกระจายตัวนี้นะคะ ส่วนชายเสื้อค่ะ ก็จะได้เป็นลายลูกไม้ลายเดียวกันกับเทปลูกไม้นะคะ ลายเดียวกันกับตัวนี้นะคะ เดินคู่ให้สามเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลายเขาก็คือจะดีไซน์มาให้เป็นทรงนี้เวลาใส่ก็คือให้เห็นเป็นเป็นลายนี้นะคะ คุณแม่อ่าอันนี้นะคะ ไม่ได้มาแบบว่าเป็นลายเดียวจึงจบเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะมีการตกแต่งเล่นลายให้ด้วยนะ เวลาใส่เนี่ยคือน้ำส้มตัวเล็กไง น้ำส้มตัวเล็กแล้วพอใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ลายมันอาจจะเลยเห็นไม่ชัดเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่ตัวใหญ่กว่าส้มค่ะ เวลาใส่คือมันก็จะได้ มันจะดันตัวเสื้อมาแล้วก็คือจะเห็นลายชัดขึ้นแบบเนี้ย มันจะเห็นลายแบบเต็มๆแบบนี้เนาะ ส้มตัวเล็กอะมันก็เลยแบบรีบไปตามตัวส้มแล้วมันก็คือจะเห็นแค่นี้นะคะ แต่ถ้าคุณแม่ตัวใหญ่กว่าส้มมันก็จะเห็นลายแบบเต็มๆแบบนี้อ่ะนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็คือจะเป็นผ้าชีฟองเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยก็คือยังมีลายไอ้เทปลูกไม้นะคะ ที่เดินเดินแบบสามเส้นคู่สี่เส้นคู่ตัวนี้ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะงานเป็นงานมีซับในนะคะ เป็นงานมีซับในนะคะนี่จะเป็นซับในทั้งตัวนะคะ ทั้งหน้าและหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็แขนค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับแขนผ้าจะเป็นผ้าชีฟองนะคะ ตัวงานตัวนี้เนี่ยจะเป็นผ้าชีฟอง แล้วก็คือคุณแม่ดูแขน เดินเทปลูกไม้ที่ตรงแขนให้ด้วยนะคะ ตรงปลายชายแขนแบบนี้ เวลาใส่มันก็จะกระดุมกุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะคะ ใส่สบายมากด้วยความที่เขาว่าเป็นผ้าชีฟองเนาะ มันก็คือสบายตัวสบายผิวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือจะทำเป็นคล้ายๆกับว่ารูดระฆังแบบนี้ มันก็จะดูน่ารัก อันนี้คือด้านข้างก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นทรงนี้นะคะ ด้านหลังเวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะจะเป็นงานมีซิปให้ด้วยนะคะ ซิปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะ ซิปจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานมีซิปข้าง มีซิปให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ยกลำบากค่ะอ่ะก็ปลดซิปนะคะ จะได้สวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้นค่ะ เป็นงาน free size นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งไซส์เป็นไซส์ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็น free size สี่สิบสี่ ค่ะ น่ารักมาก น่ารักตรงแขนตรงลายลูกไม้แฟชั่นเราด้วยนะคะ แล้วก็ดีไซน์แบบเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เนี่ยคือน่ารักทุกตรงเลยนะคะ ทีนี้อ่ะไซส์แล้วราคาแล้วรูปแบบแล้วเรามาดูสีค่ะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมดสี่สีนะคะ สีแรกใส่เปิดคลิปจะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้เป็นชมพูเข้มกำลังกลางๆ ไม่อ่อนไปไม่เข้มไปนะคะ เป็นชมพูกลางๆ ไม่ได้ไปอมส้มหรืออมม่วงค่ะ ชมพูสวยแล้วก็ใส่ง่ายค่ะ ตัวนี้สีชมพูนะคะ สีนี้ขายดีแน่นอน คุณแม่สีน้ำตาลค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองค่ะ แล้วก็จะเป็นขาวและดำนะคะ ก็ติดมาให้เดี๋ยวเอางี้ไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีเลยดีกว่านะคะ จะได้ลองเลือกดูว่าชอบตัวไหนค่ะ ชมพูค่ะ รหัส สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวนะคะ เป็นขาว off-white ค่ะ ลองใส่มาให้ดูนะคะ รายละเอียดงานจะไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าพูดไปแล้วนะคะ จะได้คลิปไม่ยาวมาก แต่อันนี้คือใส่มาให้ดูสีแล้วก็ดูรูปแบบรูปทรงนะคะ งานตัวนี้เนี่ยล็อตนี้นะคะ จะเป็น สี่สิบสี่ จะเป็น free size สี่สิบสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะดูตัวใหญ่กว่าน้ำส้มนิดนึงเนาะนะคะ เวลาอย่างอันนี้คืออยากให้เห็นลายมากเลย คือถ้าคนตัวใหญ่กับส้มค่ะ เวลาใส่มันจะดันเสื้อออกมาให้เห็นเป็นลายเต็มๆแบบชัดๆแบบนี้เนาะ แต่เผอิญว่าส้มตัวเล็กกว่าเสื้อเยอะมาก เวลาใส่น้องก็เลยอาจจะดูห่อไปนิดนึงนะคะ เห็นลายไม่เต็ม เนี่ยมันคือจะมี detail งานที่แบบว่าเล่นเทปลูกไม้ลายตรงข้างๆตัวนี้ให้ด้วย เวลาใส่มาแล้วมันจะเห็นชัดแบบเนี้ยเก๋มากนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้นานๆแน่นอน แล้วคือที่สำคัญคือใส่สบายด้วยนะคะ เพราะว่าแขนไม่ได้ยาวมาก สำหรับแขนนะคะ แขนตัวนี้คือใส่สบายมาก ไม่แบบว่าไม่ คือถ้าเกิดว่าคนเรามีตรงเนี้ย มีท้องแขนนะคะ อันนี้ก็คือไม่รัดเลยอะใส่สบายจริงๆ ปล่อยๆ แล้วก็พางท้องแขนด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้แล้วก็ใส่แล้วก็หวานด้วยแบบนี้นี่เลยค่ะ มีซิปข้างให้นะได้รับไปนะคะ เวลาใส่อย่าลืมนะ งานจะมีซิปข้างนะคะ งานจะมีซิปข้างทางด้านซ้ายมือค่ะสีขาว off-white ค่ะ รหัส สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำเนี่ยอาจจะไม่เห็นรายละเอียดเนาะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ในกล้องแต่คือลายลูกไม้เอยเทปลูกไม้เอยรายละเอียดงานเหมือนกับตัวโชว์ที่ที่ present แบบไปเลยนะคะ ทุกอันค่ะ แต่ว่าอาจจะเห็นในกล้องไม่ชัดเนาะ น้องเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ใส่สบายๆงานผ้าชีฟองค่ะ ไซส์ สี่สิบสี่ ไซส์ดีงามนะคะ แขนตัวนี้ชอบมากๆ ใส่แล้วมันไม่รั้งไม่ตึงนะคะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ เพราะน้ำส้มเองก็เป็นคนหนึ่งที่ต้นแขนมีเหมือนกันนะคะ เวลาใส่งานตัวนี้ก็คืออาจสบายมาก แล้วก็กุ้งกิ้งฟุ้งฟิ้งด้วยแขนน่ารักค่ะ ตัวนี้สีดำค่ะ ด้านหลังนะคะ รหัส สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ สีสุดท้ายแล้ว ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ เป็นน้ำตาลเข้มที่เหมือนหยดเหลืองลงไป เจือทองลงไปนะคะ อ่ะลองเทียบกับดูกางเกงก็ได้ กางเกงจะเป็นน้ำตาลเนาะ ไอ้สีน้ำตาลตัวนี้มันจะแบบหม่นๆกว่า อันนี้มันจะดูสว่างจึ้งขึ้นมากว่านิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ ลองดูสีค่ะ ว่าชอบไหม สำหรับลวดลายคือเหมือนกันเลยนะคะ กับตัวที่ผ่านๆมาค่ะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ อ่ะให้ยืนให้ดูสีนะคะ ว่าชอบสีไหมนะคะสีนี้ใส่แล้วสวยนะ ใส่สีเข้มเนี่ยมันจะดูพางให้ตัวเล็กลงด้วยใช่ไหมคะอ่ะสำหรับสีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อกจริงไม่เกิน สี่สิบสอง สี่สิบสองจุดห้า ใส่ได้ค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่อกตั้งแต่ สาม เท่าส้มก็ได้ สามสิบสาม เนี่ยไปจนถึง สี่สิบสอง เลยใส่ได้นะคะ แล้วก็ราคาค่ะ รุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ โอนชำระเราจะส่งให้ฟรีเลยค่ะ เก็บปลายทางบวก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ สิบ บาทนะคะ วันนี้ลงสินค้าทั้งหมด สาม รุ่น ก็ลองคละดูค่ะ เก็บปลายทาง สอง ตัวขึ้นไป ก็ค่าเก็บปลายทางคุ้มค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ตรง detail ตรงคอนะคะ อันนี้เอาไปซักรีดเนาะ มันจะได้แบบว่าดูเนียนดูสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโชว์ยังไม่ได้ซักนะคะ ก็ใส่มาให้ดูนะคะ ตัวนี้ รหัส สี่ร้อยสามสิบสาม ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ